ทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สั่งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะดูแลผู้บริโภค ตรวจเข้มสินค้าไม่ได้มาตรฐาน หลังลุยโกดังย่านสมุทรปราการ พบสินค้าด้อยคุณภาพเป็นจำนวนมากค่ะ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคทำงานเชิงรุกโดยให้มีทีมเฉพาะกิจที่ลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจไม่ให้มีการขายสินค้าฝ่าฝืนกฎหมายไม่มีคุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐานซึ่งเป็นการดำเนินการตามนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค นายรณรงค์พูลพิพัฒน์ได้รับนโยบายและสั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการพบสินค้าไม่มีคุณภาพและไม่ได้มาตรฐานจำนวนมากหลากหลายรายการค่ะ อย่างเช่นแว่นตา ยาอาหารเสริม เครื่องสำอาง กล้องรองเท้า ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด โทรศัพท์มือถือ โดยสินค้าดังกล่าวนะคะ ก็คาดว่าเป็นสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศ นำมาขายในราคาถูก และมีการโฆษณาขายผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วและเป็นวงกว้างค่ะ ก็ส่งผลทำให้มีผู้บริโภคหลงเชื่อ สั่งซื้อสินค้า แต่เมื่อผู้บริโภคได้รับสินค้านะคะ ก็ปรากฏว่าสินค้าดังกล่าวนะคะ เป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐาน หรือเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายค่ะเบื้องต้นตรวจสอบนะคะ ก็พบว่าไม่มีการจัดทำฉลาก ซึ่งเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และมีหลายรายการเป็นสินค้าเข้าข่ายไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายของหลายหน่วยราชการกำกับดูแล ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ก็ได้ประสานสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกำหนด สำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตรวจสอบต่อไป ทั้งนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ จะได้รวบรวมข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจที่ขายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือคุณภาพอย่างเข้มข้น และต้องขอฝากความห่วงใยนะคะ ไปยังผู้บริโภคในการซื้อสินค้าออนไลน์ ต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อ โดยพิจารณาจากผู้ประกอบธุรกิจที่มีข้อมูลสินค้าครบถ้วน และดูรีวิว หรือคอมเมนต์จากลูกค้าที่เคยใช้บริการ ตรวจสอบระยะเวลาการรับประกันสินค้า ผู้บริโภคสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ